เนย-แจมกันก่อน
อืม
มีกระแสข่าวมาว่าเนย- แจมเนี่ยไม่น่ารักไปก้าวร้าวเฮียฮ้อประกาศว่าจะไม่ขึ้นเวทีกามิกาเซ่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยโดนถล่มหนักว่าเป็นเด็กไม่น่ารักก้าวร้าวใส่เฮียฮ้อเจออย่างนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอฟังรวมไปถึงกระแสโควิด สิบเก้า ที่ทำเอาทั้งเนย-แจม-พิกเล็ตเซ็งเพราะว่าเพิ่งจะปล่อยเพลงงงมากแม่ออกมาก็มีเหตุให้ต้องสะดุดซ้ำร้ายค่ะฤทธิ์กาชัยแฟนของคุณเนยที่เป็นนักบินตอนนี้ยังโดนลดเที่ยวบินและต้องกักตัวยาวเลยล่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ ที่เหมือนแบบเราไม่ได้ไปปรากฏตัวบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเออหลาย ๆ คนก็รอเรานะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ยังมีผลงานอย่างอื่นให้ติดตาม เราอยากจะโฟกัสในฐานะ เจ เอ็น พี มากกว่าสำหรับตอนนี้ เพราะว่าเราก็ฟอร์มวงใหม่ เราก็อยากให้มันเป็นภาพจำ เจ เอ็น พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ flight บินเดือนหนึ่งเหลือแค่ flight สอง flight เอง เพราะว่าก็คือไปบิน flight หนึ่งกลับมาปุ๊บก็คือหยุดยาว สิบสี่ วัน แล้วถึงจะมี flight บินอีกรอบหนึ่ง นี่ก็กำลังคิดที่อยู่เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆก็มี plan จะไป ก็คงต้องรอดูสถานการณ์นะคะ เพราะว่าสนามบอลมันก็มีคนแบบจากหลากหลายประเทศอะเนอะมาอะไรอย่างเงี้ย ว่าทางแบบทางแบบสมาคมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงอาจจะต้องเลื่อนด้วยหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ ก็คงต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป
สุดท้ายน้องน้องแจมที่ให้สัมภาษณ์คือเขาชอบดูฟุตบอลอังกฤษนะคะ
ค่ะ อ๋ อ
ก็คืออย่างที่ทราบกันอย่างที่คุณเจวรปัตรรายงานไป มันก็ปิดกันไปหมดนะคะแล้วก็อันตรายมาก
ใช่ คือมันส่งผลกระทบกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตอีเวนต์สนามบอลตอนนี้คือถูกเลื่อนถูกปิดไปหมดเลยอ่ะพี่แจ๊ค
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ก็ต้องระวังตัวเองตอนนี้
เนาะ